ณัฐนิช ธานุสิทธิ์นะคะ เมื่อก่อนใช้ชีวิตได้คุ้มค่ามาก กิน ดื่ม เที่ยว ด้วยวัยที่มากขึ้นนะคะ ตอนนี้อายุเกินเลข 5 แล้ว ด้วยสภาพการทำงาน ความเครียดสะสมนะคะ และการพักผ่อนที่อาจจะน้อยไปทำให้สุขภาพเสื่อมถึงขั้นที่ว่ามีภูมิต้านทานที่ลดลง สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองในการใช้ชีวิตแบบหักโหมขนาดนั้นก็คือเสียงที่เหมือนกับคนเป็นหวัดตลอดเวลา เพราะว่ามีน้ำมูกเต็มอยู่ในช่องจมูกของเรานะคะ แล้วก็ทำให้เกิดอาการคัดจมูก และบางครั้งไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยก็คือหูดับไปหนึ่งข้าง ก็รักษาพบแพทย์เราก็ได้แค่ยามาบอกว่าเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมคะทานยามากๆเข้าเราก็รู้สึกไม่ไหวร่างกายเราอ่อนเพลียแล้วก็ทรุดโทรมากๆนะคะ วันหนึ่งเรามีโอกาสได้รู้จักอาหารเสริมสำหรับดูแลสุขภาพนะคะ เมื่อได้ทดลองชิมรู้สึกชื่นชอบในรสชาติได้ศึกษาข้อมูลนะคะ รู้ว่ามีนวัตกรรมมีการทดลองที่ได้รับรางวัลระดับโลกนานาชาติเลยใช่ไหมคะ ก็รู้สึกน่าจะลองดูใช่ไหมคะ เมื่อเปิดใจและก็ได้ทดลองชิมได้ทานต่อเนื่องนะคะ 1 สัปดาห์แรกผ่านไป สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองก็คือทำให้ตัวเองนอนหลับลึกให้พักผ่อนได้เพียงพอนะคะ เริ่มอาการที่คัดจมูกและหูดับเนี่ยเริ่มหายไปหายไปทีละนิดนะคะ แล้วก็คืออาการที่หูดับเนี่ยหายสนิทไปแล้วนะคะ แต่ว่าในเรื่องของ ไซนัสมีอยู่ถ้าอากาศเปลี่ยนก็จะมีอาการขึ้นมา แต่ว่าเมื่อทานต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ยเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้ว รสชาติของมากิพลัสเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะเมื่อทานแล้วมันทำให้สุขภาพดีขึ้นแน่นอนค่ะ ความมั่นใจมันเกิดนะคะ นี่ทำให้เรารู้ว่าสุขภาพดีๆเราต้องสร้างให้กับตัวเราเองนะคะ อย่ารอยาหมออย่างเดียวนะคะ เสริมอาหารช่วยคุณได้มากิพลัสอร่อยมาก และดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ